สวัสดีครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยครับในช่อง BankbankDay ช่วงนี้เนี่ยไม่รู้จะอัดคลิปอะไรดีนะก็มีคนขอบอสอ้วนมาก็ยังยังไม่ได้เริ่มทำเลยตัวก็ไปถลุงไปหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยมาสอนวิธีการลงจงปกป้องเค้กนะเป็นมินิเกมของอีเวนต์หนึ่งร้อยวันของ solo นะก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่แบบอืมก็แนะนำหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่มีอะไรทำก็วิธีตีมดแบบง่ายๆนะไปดูกันเลย
始めましょうか。
ชวิงมาถึงก็นี่เลยครับเอมม่ามายืนหน้าเค้กเลยแล้วก็จุ่มระหว่างนี้ก็ตีเพิ่มมานาเล่นไปดีแล้วเรียบร้อยจัดไปก็ยืนไปเล่นมือเดียวได้ครับ <laughs> เล่นมือเดียวได้ยืนไปสบายๆก็รอจนกว่าบอสมันจะออกครับจึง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 บอสมายังเลยบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้วเราก็เสียบเสร็จปั๊บกลับที่เดิมยืนรอเหมือนเดิมสบายๆไปคิวอ๋อเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งช่วงที่มันเก้าสิบเอ็ดตัวตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งอ่ะไม่ได้มีอะไรจิ้มเล่นเพิ่มอะไรไปก็ได้อ่าคิวต่อจบชิวๆง่ายๆบ๊ายบาย